วันนี้วันหยุดก็ได้ไปตลาดนะครับ ก็เลยไปซื้อเศษเนื้อนะครับ ผมชอบกินเศษเนื้อนะครับ แบบมีเอ็นๆหน่อยเนี่ย อย่างนี้หนังอย่างเนี้ย มันจะเหนียวนะครับ เวลาเรามาทำอะไรกินแต่ต้องตุ๋นต้องเคี่ยวอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ย เคี่ยวอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วมันก็จะเปื่อยนะ นี่กำลังได้ที่นะครับเพื่อน นี่กำลังได้ที่ฮะ เนื้อเป็นก็กลายเป็นเนื้อเปื่อยนะ ติดเอ็นนะครับเพื่อน อันนี้เอาไว้แกงอ่อมก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้อะไรนะ ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะครับ ใครชอบแบบนี้ต้องมาเคี่ยวก่อนนะ แต่ผมแบบเนื้อล้วนๆไม่ค่อยชอบนะ ชอบแบบติดเอ็นอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะ นี่ๆ เวลามันเปื่อยแล้ว โอ้โห ไปผัดกะเพรานะ สุดยอดนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เดี๋ยวเคี่ยวเนื้อไปก่อน <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นผัดกะเพรากินกับข้าวดีกว่า ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะ แต่ FC บอกว่าใส่ช้อนแล้วมันเปื่อยไวนะ เดี๋ยวลองดูนี่ นี่ สูตรนี้ <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวดูนะ FC บอกใส่ช้อนสักสองสามคันนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเปื่อยนะ เดี๋ยวรอดูนะ มันจะเปื่อยจริงหรือเปล่า นี่ช้อนจริงๆนะ FC แนะนำมานะ ขอบคุณครับ ในสูตรตัวนี้นะ นี่ บางคนก็บอกใส่มะกอ บางคนก็บอกใส่ช้อน ใส่น้ำแข็งก็มีนะครับ